อ่อนไปเทพใน All Star Tower Defense X EP ที่ 12 NemoShop ร้านบริการ gift game pass แบบต่างๆใน Roblox มีบริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden และยังมีบริการ AFK ใน map All Star Tower Defense X และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือจะทักไปที่เพจ NemoShop ก็ได้นะครับ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มหาตัวละครลับนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอไปดูก่อนกันแล้วกันนะครับว่าตู้ไหนของผมเนี่ยจะสุ่มได้ตัวลับแล้วนะครับ ในตู้ X เนี่ยคือผมต้องสุ่มอีก 341 ครั้งนะครับ จะได้การันตีตัวลับนะฮะ และในตู้ Y เนี่ยผมต้องสุ่มอีก 651 ครั้งนะครับ ถึงจะได้ตัวลับ เอาเป็นว่าผมเนี่ยจะไปสุ่มตู้ X ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเพชรผมเนี่ยมีน้อยนั่นเองนะครับ มีอยู่ 33,000นะครับ ก่อนจะสุ่มเนี่ยผมขอเปิดน้ำยาก่อนก็แล้วกันนะครับ ทุกคน ผมก็จะเปิดน้ำยาอันนี้นะครับ นั่นก็คือ Super Secret Booster นะครับ ก็จะเป็นน้ำยาอันนี้เลยนะ เปิดไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เปิดน้ำยาไปแล้วเนี่ย เวลาเราไปสุ่มเนี่ยจะโดนการันตีอยู่หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยคือบางคนนี่เปิดน้ำยา 2-3 อันนี้ก็คือไม่ได้ก็ยังมีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาเดี๋ยวเราสุ่มตู้ X กันนี่แหละ ไปสุ่มเลยแล้วกันนะครับ ไม่รีรอดูมาดูกันนะครับ รอบแรกจะได้ไหมนะ โอเค นั่นไงผมว่าแล้วมันต้องไม่ได้นะฮะ ไม่แปลกหรอกที่ยังไม่ได้อะอย่างน้อยเนี่ยวีนัทออกก็ยังดีนะครับทุกคน มาแล้วครับวีนัทตัวแรก แต่ว่าตัวลับเนี่ยคือยังไม่มาเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตัวลับในตู้ X เนี่ยก็คือคุโรโร่นะครับจากเรื่อง Hunter x Hunter นะ โอเคไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะโดนการันตีจริงไหมนะ โอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่าไอ้น้ำยา booster เนี่ยแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย ยังไงก็โดนการันตีอยู่แล้วนะครับ ทุกคนดูดิเหลืออีก 10 ครั้งนี่ก็คือการันตีตัวลับแล้วนะครับ โอ้ ผมนี่โคตรเหนื่อยเลยนะครับ ไปสุ่มเลยก็แล้วกันนะครับ เรียบร้อยฮะ ได้แล้วนะครับ เอาไม่มาตัวแรกว่ะอย่าบอกนะว่ามาตัวสุดท้ายเนี่ย โอเคลุ้นไปพร้อมกันนะครับ นี่ไง มี cutscene หรือเปล่าเนี่ย จะคล้ายๆโคคุชิโบไหม เฮ้ย มี cutscene นะครับ ทุกคน นี่มาแล้วนะครับ อุ้ย อันนี้คืออะไรตัวละครผมเหรอโอ้โดน damage โอ้โอ้เฮ้ยอะไรทำอะไรเนี่ยอุ้ย อ๋อ เรียบร้อยฮะ ได้มาแล้วนะครับ ตัวลับคูโดโร่นะครับ โดนไปเน้นๆเลยคือการันตี ตัวคูโดโร่เนี่ยเป็นธาตุสีเขียวนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เอฟเฟกต์นั่นก็คือ poison นะครับ หรือว่าพิษนั่นเองนะครับ เอฟเฟกต์เนี่ยก็คือสร้างความเสียหาย 30% ของหน่วยในระยะเวลา 6 วินะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษ แล้วก็จะฟื้นฟูช้าลง 50% นะครับอุ้ยถือว่าตัวนี้ก็โหดใช้ได้นะเนี่ย เรียบร้อยครับ stat ก็เป็น SS หมดแล้วนะ เอาละแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะสุ่ม buff ให้กับตัวคุโรโร่แล้วนะครับ ผมมีอยู่ 100 reroll นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า 100 reroll เนี่ย ผมจะได้ buff All Star หรือเปล่า แต่ที่จริงผมจะไม่สุ่มทั้งหมดหรอก ผมจะสุ่มไว้ประมาณ 50 reroll เท่านั้นแหละ โอเค มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ All Star หรือเปล่านะครับ ไปปึ๊บนี่ไง โอ้โห ระยะ โอ้ buff tank นะครับ เส้นใคร โอ้เหลือ70 reroll แล้วนะครับ ก็คือ buff ดีๆ ไม่ออกมาเลยเว้ย Genesis ก็ไม่มา Corrupted ก็ไม่มาไม่มีอะไรดีๆเลยอ่ะโอ้โห ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรดีเลยนะครับ ดูดิเหลือ60 reroll แล้วนะเนี่ย มา เป็นไง อุ้ย มาแล้วนะครับ โอ้โห buff Corrupted นะครับ buff ม่วงว่ะโอ้ยยังดีครับยังดี เอาเป็นว่าผมเนี่ยจะหยุดสุ่มก็แล้วกันนะครับ ผมว่าใช้ buff นี้ไปก่อนน่าจะดีนะ วัตถุดิบที่จะอีโวคูโรโร่เนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ แต่ว่าอันที่หายากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น Secret Book นะครับ Secret Book เนี่ยก็คือเราต้องลง challenge นะที่เป็น story ด่านที่ 6 เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้มา โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอไปหาวัตถุดิบก่อนก็แล้วกันนะครับ และผมเนี่ยก็ได้หาวัตถุดิบมาจนครบแล้วนะครับ แล้วก็เก็บคิวมาครบแล้วด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะอีโวคูโรโร่กันเลยก็แล้วกันนะครับ ไป ปึ๊บนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ได้มาแล้วนะครับคูโรโร่ที่อีโวแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยเอาไปลองเล่นกันดีกว่านะครับว่าตัวนี้มันจะโหดหรือเปล่าคูโรโร่นะครับใช้เงินในการวางเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ 800 นั่นเองนะถึง damage ในการโจมตีเนี่ยมันจะไม่ได้แรงมากก็จริงนะครับแต่ว่ามันตี 1.6 วิไงแล้วก็ติดพิษด้วยนะครับ ทุกคนดูดิ เนี่ยอย่างเกรียนนะครับเป็นตัวต้นเกมนี่น่าจะโหดใช้ได้เลยนะเนี่ยขั้นที่ 6 เนี่ยดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ในการโจมตีด้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอัพไปเลยนะครับ 10,000 โอเค ก็คือตีเป็นแนวตรงนะครับ ทุกคน อุ้ยเฮ้ยอิจิโกะหรือเปล่าวะเหมือนผมเห็นอิจิโกะเลยนะเมื่อกี้เนี่ยอุ้ย ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเดี๋ยวขอดูใหม่นะครับเอ้ยอิจิโกะจริงๆด้วยนะครับ ทุกคนดูดิ อ๋อก็คือ skill ของคุโรโร่ก็คือเป็นการก๊อปใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ skill ก็คือการโจมตีของเขานั่นแหละ ก็คือเป็นการก๊อปตัวละครมาใช่ไหมโอ้โห อย่างเอาอ่ะทุกคนดูดิ อุ้ยมีอุนคิโอราด้วยขั้นสุดท้ายเนี่ยเหมือนว่ามี ability ใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อัพไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี skill กดขึ้นมานะ skill นี้นะครับ เหมือนว่าเป็นการสร้างโดมนะครับ เป็นเวลา 30 วินาทีนะครับ จะคอยติดตามระยะและเวลาศัตรูเนี่ยแต่ละตัวอยู่ในพื้นที่เนี่ย เมื่อโดมสิ้นสุดลงเนี่ยมันจะระเบิดนะครับ สร้างความเสียหาย 62%อ่านแล้วงงๆกดใช้ดีกว่านะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ โอเค กดไปแล้วนะครับ นี่ไงอุ้ยมีมังกรออกมาด้วยทุกคนใช่ไหมใช่มังกรไหมโอ้ดูดิบินออกมาเต็มเลยนะครับ เห็นไหมตัวละครนะครับเอ้ยไม่ใช่ตัวละครเห็นไหมมอนน่ะจะมีสถานะติดอยู่นะครับ บนหัวเห็นไหมทุกคนดูดินี่นะครับก็จะนับเวลาไปเรื่อยๆนะ30วินะครับโอเคน่าจะแบบนี้นะแล้วก็ระเบิดนะครับ เรียบร้อยนะฮะครบ30วิมันก็จะระเบิดอย่างนี้นี่เองทุกคนครับผมได้ยินมาว่าตัวคุโรมะเนี่ยก็คือเป็นตัวที่โหดมากๆเลยนะครับคือติด meta เลยก็ว่าได้อะผมไปดู tier list มาเขาก็บอกว่าตัวนี้นะครับติดอันดับ tier list เลยนะครับอันดับโหดสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะสุ่มไว้ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้มันเป็นตัวละคร4ดาวก็จริงนะครับ แต่ว่าเราสามารถอีโวคุโรมะได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราสุ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากให้ดวดดำเนี่ยออกมาด้วยนะ มันเป็นตัวละคร5ดาวนะครับ โอเค ถึงอยากได้ตัว4ดาวก็เถอะ แต่ว่าถ้า5ดาวออกมาด้วยก็จะดีมากนะครับ รอบแรกก็ไม่ได้อะไรดีเลยนะครับ ทุกคน โอเคไปกันต่อนะครับจะได้สักตัวไหมเนี่ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ โอเคมาแล้วนะครับ1ตัว ผมอยากรู้นะว่ามันใช้กี่ตัวในการอีโวนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะดูก่อนก็แล้วกันนะว่ามันใช้กี่ตัวในการอีโวนะ ดูเหมือนว่าจะใช้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ และตอนนี้ผมก็มี 1 ตัวแล้วนะครับ โอ้โห ทุกคนดูดิของอะไรก็ไม่รู้ในการอีโวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าเราไปสุ่มหาอีก 2 ตัวก่อนก็แล้วกันนะครับ มาอีก 1 แล้วนะครับ ขาดอีกตัวเดียวไปครับ ขาดอีก 1 ตัว โอเคปึ๊บโอ้โห อุซบ1ตัวจะมาไหมโอเคมาเรียบร้อยนะครับ โอ้โห จะได้อะไร อุ้ยหนวดดำนะครับ อุ้ยหนวดดำมา ดีว่ะ ได้หนวดดำเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห ได้หนวดดำไม่ว่านะครับ คือได้หนวดดำ All Star จากการสุ่มตู้ โอ้โหเป็นเกินไปจริงๆว่ะทุกคนดูดิ อุ้ย ดวงดีเกินไปละ คือสุ่มจากตู้ได้ buff All Star ดูดิ โอ้เป็นดวงอย่างดีอะครับ ดูเอาทุกคน โอ้โห เป็นไง เป็นไง ของจริงครับ ของจริง โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูวัตถุดิบในการอีโวตัวละครคุโรมะกันดีกว่านะครับ กระจกอันนี้นะครับ หาได้จาก challenge story ที่ 7 นะครับ อย่างเดียวเลย คือเล่น story ธรรมดาไม่ได้นะ แล้วก็ไข่ทองคำอันนี้เนี่ยหาได้จาก NPC นะ เดี๋ยวผมไปหา NPC ตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลงกันดีกว่า ด่านนี้คงไม่ยากหรอกมั้ง เดี๋ยวผมเนี่ยจะวางตัวละครไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ วางให้หมดเลยและเราก็จะกดอัปเกรดทีเดียวนะครับทุกคน เวลามา skip wave แล้วเงินมาเนี่ยมันก็จะได้อัพตัวแบบอัตโนมัติเลยนะครับ เลือดบอสก็เยอะอยู่นะครับ ตั้ง 400,000นะ แต่ว่าทีม All Star ของผมเนี่ยมันโหดเกินไปนะครับชนะเร็วเกิน โอเค ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ลูกแก้วมาครบแล้วนะครับ ต่อไปที่ผมจะหานั่นก็คือไอ้สร้อยอันนี้นะครับ ก็คือหาได้จาก challenge นะ โอเคเดี๋ยวเราไปลงกัน นี่ครับก็จะเป็นด่านนี้เลยนะ โอเค ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้หาวัตถุดิบเนี่ยมาจนครบหมดแล้วนะครับ พร้อมที่จะอีโวขึ้นเป็น 5 ดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยอีโวกันเลยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนไปครับปึ๊บเรียบร้อยครับ ผมอยากรู้ว่ามันจะมีให้อีโวต่อหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะมีให้อีโวต่อแน่นอนเลยคล้ายๆกับอิจิโกะอะไรประมาณเนี้ยนั่นไงผมว่าแล้วนะครับมันต้องมีอีโวต่อ แต่ว่าวัตถุดิบผมเนี่ยก็ขาดแค่ดาบนะครับ แล้วก็ไอผีสีเขียวนะครับ แล้วก็เก็บคิวมาอีกนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบแล้วก็ไปเก็บคิวกันนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้วัตถุดิบเราก็พร้อมที่จะอีโวแล้วนะครับ คิวก็เก็บมาเรียบร้อยละเดี๋ยวเราอีโวกันเลยก็แล้วกันนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 93 reroll เนี่ย ผมจะสุ่ม buff All Star ให้กับคูโรมาได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มีโอกาส 0.2%ในการออก ผมว่ามันต้องได้แล้วแหละ ขนาดหนวดดำผมเนี่ยสุ่มจากตู้มันยังได้เลยเว้ย เป็นไง โอ้โห ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรดีออกเลยนะครับ 93 reroll เลยนะเฮ้ย อย่างน้อย buff จิตสิทธิ์ก็ยังดีอ่ะ ไม่งั้นก็เอา All Star มาเลย ผมว่า All Star น่าจะออกอยู่แล้วแหละทุกคน เออปึ๊บ โอ้โห ไม่ออกว่ะ ดูดิ 70 reroll แล้วนะเหลือ70 reroll แล้วนะ ยังไม่ได้อะไรดีเลย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ผมว่าแปลกๆละเหลือ50 reroll แล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอไปสุ่มตัวอื่นหน่อยกันแล้วกันนะครับ ผมจะสุ่มให้กับตัวโอบิโตะก็แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยโอบิโตะสุ่มสัก10 reroll เนี่ย แล้วเราค่อยกลับไปสุ่มตัวคูโรมะนะครับ โอ้โห ดูดิ ขนาดโอบิโตะยังไม่มีอะไรดีออกเลย โอเค เรียบร้อยครับ กลับไปตัวเดิมนะคูโรมะนะครับ โอเค ไป 40 reroll นะครับ กับคุโรมะเดี๋ยวมาดูกัน ไปครับ โอ้โห ดูดิ โอ้ไมดัสมาทำไมเนี่ย โอ้โห ดูดูดู โอ้โหมีแต่ buff อะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน และอีก 15 reroll นะครับ โอ้โห ไม่มีอะไรดีออกเลยจิตสิทธิ์ก็ยังดี โอ้โห ได้ buff มีดนะครับ buff มีด เอ้ย แต่ว่ามันก็ดีอยู่แหละ แต่ว่า ผมอยากได้ buff จิตสิทธิ์หรือ All Star ไงตอนเนี้ย เออ เดี๋ยวเราสุ่มต่อกันแล้วกันนะครับ ทุกคน ไปครับ เราสู้ต่อครับ จนวินาทีสุดท้ายหรือว่าอันสุดท้ายนั่นแหละ เหลือ5 reroll เป็นไง โอ้โหเหลือ2ละเหลือ1ครับ เรียบร้อยครับ เกลือ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าคุโรมะเนี่ยมันโหดยังไงนะครับ แต่ว่าเงินในการวางเนี่ยคือใช้น้อยมากเลยนะครับ ใช้แค่ 800 เอง แล้วทุกคนดูในการเวลาในการโจมตีดิ คือ 2.5 วิอ่ะ คือว่าตีเร็วมากเลยนะเนี่ย ตีเร็วมากอ่ะ โอเค ลองวางดูนะครับ ทุกคนดูท่าโจมตีมันดิ คือใช้ดอกไม้ในการโจมตีอ่ะ ฟาดแปะฟาดเบะเลยอ่ะ <laughs> พอเราอัพไปถึงขั้นที่ 2 แล้วเนี่ย ก็จะมี skill กดให้เราด้วยนะครับ ทุกคนดูดิ เราสามารถกด skill นี้นะครับได้ 2 ครั้งนะ นี่นะครับ อันนี้ผมกดครั้งแรกไปดูเหมือนว่ามันจะเป็นการพุ่งโจมตีนะ และเรากดอีกครั้งเนี่ยคือมันจะตีเป็นแบบ full AOE เลยนะครับ ทุกคนดูดิ คือตีทั้งวงเลยอ่ะยังโกงอ่ะ คืออัพไปแค่ 2 ขั้นเองนะ ผมว่าแล้วทำไมมันโกงนะครับถึงติด meta เนี่ย แต่ว่าตัวละครนี้นะครับวางได้แค่ 3 ตัวเหมาะกับ buff All Star สุดๆเลยนะครับ ทุกคนดู damage ดิ damage 6K เลยนะ อันนี้แค่อัพไปแค่ 2 ขั้นนะ ถ้าอัพตันนี้ไม่รู้ว่าจะ damage เท่าไหร่นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราอัพไปให้ตันเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนดู damage นะ 24,000 นะครับ โอ้โหถือว่าตีแรงมากอ่ะ พอๆกับซิกเลยก็ว่าได้นะเนี่ย แต่ว่าไอตัวคุโรมะเนี่ยมันตี full AOE ไง มันโหดกว่า แต่เสียดายนะครับที่ผมสุ่ม buff All Star ให้ไม่ได้อ่ะ แถมตัวละครคุโรมะของผมเนี่ยคือเวล 13 เองนะครับ ก็คือยังไม่ได้เวลตันอ่ะ ถ้าทำเวลตันแล้วก็ปลดล็อก skill T เนี่ยผมว่าโหดกว่านี้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วเนี่ยขอให้ได้ buff All Star กันนะครับผม
Perfect.